เวลาที่ใครบางคนทำให้คุณเสียใจ ทั้งๆที่คุณมอบความจริงใจให้ ทำดีให้ แต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมา สร้างแต่ความทุกข์ใจให้กับคุณ ด้วยการมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณให้ไป หลอกลวงคุณซ้ำๆ พูดจาทำร้ายจิตใจ หรือไม่ได้แคร์เลยที่จะเดินหายไปจากชีวิตคุณ ถ้าคุณวนเวียนอยู่กับคำถามว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้ไป มันไม่ได้มีความหมายกับใจของเขาบ้างเลยหรือ คุณรู้ไหม บางครั้งคนบางคนก็ยังไม่เหมาะสมกับสิ่งดีๆ หากว่าจิตใจของเขายังคงคิดทำร้ายคนอื่น แต่แท้ที่จริงแล้วเขากำลังทำร้ายตัวของเขาเอง การที่คุณได้มองเห็นความจริงข้อนี้มันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า หากอยู่ร่วมกับใครแล้วชีวิตเป็นทุกข์ ถูกกดทับคุณค่าขาดความเคารพซึ่งกันและกัน ตอนจบของบทเรียนนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ว่าจะเลือกปล่อยวางหรือว่ายึดติดกับสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด เราคาดหวังความเปลี่ยนแปลงของใครไม่ได้หรอก เราเปลี่ยนแปลงได้แค่ตัวของเราเอง คนบางคนเดินเข้ามาและเดินหายไปจากชีวิต อย่ามัวไปคิดว่าคุณสูญเสีย เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้เสียอะไรไป นอกจากการได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นจากผู้คนเหล่านั้น มีคำกล่าวไว้ว่า หากศีลไม่เสมอกัน ไม่มีวันได้พบเจอ นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและผู้คนในชีวิตเรา หากความเจ็บปวดดึงดูดได้เพียงคนที่เจ็บปวดเหมือนๆกัน ความรู้สึกขาดแคลนดึงดูดคนที่จิตใจไม่รู้จักพอเข้ามาอยู่ในชีวิต ความจริงใจของคุณมันจึงไม่มีความหมายกับคนที่หวังเพียงผลประโยชน์จากคุณ คนที่คุณรักเขามากมายแค่ไหน จึงไม่อาจคงอยู่กับคุณได้ หากว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงๆ ชีวิตเป็นเรื่องของพลังงาน จงเรียนรู้ทุกอย่างแล้วกลับมาจัดวางภายในตนเอง บางครั้งเราก็ต้องกล้าหาญมากพอที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความเคยชินที่เป็นทุกข์ที่ฉุดรั้งชีวิต รู้จักอดทนกับความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นจนกว่ามันจะผ่านพ้นไป ปลดปล่อยจิตใจให้ลอยสูงขึ้น สูงขึ้นไปกว่าเมื่อวันวาน ด้วยการเลือกเดินบนเส้นทางที่ดี รู้จักให้ในสิ่งที่ควรให้ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ รู้จักแบ่งปันในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะได้มีในสิ่งที่คุณต้องการ ชะตาชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับความคิด ความรู้สึก และการเลือกตัดสินใจ จงเลือกที่จะอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา แล้วคุณจะได้พบในสิ่งที่มีคุณค่าเท่าเทียมกัน